ปัสสาวะแสบขัดสะดุด เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากค่ะ ต่อมลูกหมากมันอยู่ตรงไหนคะ นี่คือกระเพาะปัสสาวะนะคะ ต่อมลูกหมากมันอยู่ตรงนี้ค่ะ มันจะประกบระหว่างเส้นทางของเส้นทางของปัสสาวะประกบค่ะ ถ้าเกิดมีอาการอักเสบปวดบวมแดงร้อน หรือมีก้อน ถ้ามีก้อนแล้วท่านผู้ชมขา มันก็จะส่งผลทำให้ร่างกายเราเนี่ยผิดเพี้ยนไปในการขับปัสสาวะ และส่งผลทำให้การปัสสาวะผิดปกติไป ดังนั้นถ้าต่อมลูกหมากดี น้ำเลี้ยงเชื้ออสุจิก็ดี เพราะต่อมลูกหมากมีหน้าที่ผลิตน้ำเชื้ออสุจิค่ะ และถ้าเราจะป้องกันการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากตามมาเลยค่ะ สมุนไพรที่ช่วยเกี่ยวกับมะเร็งต่อมลูกหมาก สามารถดูแลมะเร็งได้สองชนิด ก็คือมะเร็งปอดและมะเร็งต่อมลูกหมากค่ะ แถมไปด้วยนอกจากสองมะเร็งแล้ว ยังช่วยยับยั้งการแพร่กระจายของมะเร็งต่างๆได้เป็นอย่างดี สมุนไพรตัวดังกล่าวนั่นก็คือ สมุนไพรเถาวัลย์เปรียงค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ ผู้ชายรู้จักเถาวัลย์เปรียงที่ดูแลต่อมลูกหมากแล้วหรือยังคะ แต่ ท่านผู้ชมคะ ดื่มมากไปร่างกายก็อ่อนแอ ดื่มน้อยไปก็ไม่ถึง วันนี้จัดเป็นตำรับที่เหมาะสมที่สุดสำหรับท่านชายแล้วค่ะ เกี่ยวข้องกับมะเร็งและทางเดินปัสสาวะค่ะ